สวัสดีค่ะ คุณครูมินนี่ค่ะ พิญญานันท์ภักดีเรืองกิจเป็นครูสอนเต้นที่ WorldStar Academy ค่ะ ค่ะสำหรับผลงานที่ผ่านมานะคะ ก็ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่ง เอช เอช ไอ ที่สหรัฐอเมริกาค่ะ แล้วก็เป็นแดนเซอร์ให้กับคอนเสิร์ต ยี่สิบ ปี มอสทาทาคอนเสิร์ตค่ะ แล้วก็ Singing Birds เก้าสิบ Non-Stop Concert แล้วก็ได้เป็น choreograph ในรายการ World Star ดาวคู่ดาวด้วยค่ะ มีประสบการณ์สอนมามากกว่า ห้า ปี และได้มีโอกาส training น้องๆ เพื่อเข้าประกวดรายการ เอ เว็กซ์ Audition รวมไปถึงรายการ World Star ดาวคู่ดาวด้วยค่ะ ค่ะสำหรับน้องๆ คนไหนที่มีความฝัน ความตั้งใจ อยากจะเป็นศิลปิน หรือแดนเซอร์ ก็สามารถมาเรียนกับคุณครูมินนี่ได้ที่ WorldStar Academy ค่ะ